ดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกท่านนะคะ มื้อนี้นะคะเดินทางนะคะ มาอยู่ที่วัดปู่10ค่ะ ซึ่งมาตามแนวทางนะคะ โตนะคะ โตคัดเน้นนะคะ เป็นชุดคัดเน้นนะคะบนล่างเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งน้ำกันว่านะคะ ในคลิปนี้นะคะ ปู่10เฮาสิตัดเน้นให้เหลือจักคูนะคะเนาะไปรอติดตามน้ำกันเลยนะคะ ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่อง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะคะ เข้าไปติดตามรับชมรับฟังแนวทางกับพระอาจารย์กันเลยค่ะ
กราบนมัสการครับปู่
เจริญพรเจริญพร
กราบนมัสการค่ะ
เจริญพรเจริญพรว่าจังไดเนาะบาดนี้สิมาเอาสุดคัดสุดเน้นติว่านี่
ชุดตัดคัดเน้นเท่านี้ละพู
ตัดคัดเน้นเนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ายังบ่ทันแม่นมันโค้งสุดท้ายเด้อโค้งสุดท้ายต้องรอๆอีกจักระยะนึง
ค่ะ โค้งสุดท้ายนี่สิเหลือประมาณ2คู่มาปู
เดี๋ยวประมาณ
กับโตเน้น3คู่ตัวสุดหรอก
ตั ดเน้นให้เลยตัดเน้นให้เลยแต่ว่ายังอยู่ประมาณ 3-4 คู่แต่ว่าหังสิตัดเน้นให้
ค่ะ
ฟันบนฟันล่างให้เลยบาดฟันบนฟันล่างเน้นๆให้เลยบาดตอนนี้ก็มีฟันไปอยู่แต่ว่าหังบ่ทันตัดขาดปานใดน่ะนะ
ก็คือใน
มันยังมีตัวหนึงเกี่ยวอยู่ของกันอยู่
อ๋อ ค่ะค่ะ
เอาเลยมันสิมีเหล็กเอาเหล็กเคียงบ่ต้องเคียงเนาะ
ค่ะ
ครับบ่ต้องเคียงครับ
บ่ต้องเคียงนะคนเข้าใจ
บนล่างไปเลย
จัดเลย
ไปหมดแล้วนะ
ค่ะเพิ่นเข้าใจแล้วปู
ตัดกันเลย ตัดกันเลย
จัด 3ตัวบนล่างไปเลย
จัด 3ตัวบนล่างไปเลย
อ่า
โอ้ยมาตองหวัดมือนั้นเนาะ
เหล็กเคียงบ่ต้องเอามาตองวัดเอากันแล้ว
ปู เพิ่นนั่นท่วงเลขวิ่งเด้อค่ะ
เหล็กวิ่งติ
<laughs> ค่ะเพิ่นท่วงเลขวิ่งเฮาเด้อปู
โอ้เหล็กวิ่ง สิเอาลงให้อยู่เหล็กวิ่งเดี๋ยวเหล็กวิ่งมีอยู่
ค่ะค่ะ
ครับเอา
เหล็กวิ่งเด็ดๆเลยมัน
ครับ
ช่วงเหล็กวิ่งเอาเหล็กวิ่งได้จัดให้
เอาก็
แต่ว่าอันนี้คือเอาเคียงไปจังน้อยบนล่างเคียงไปเนาะมันจังสมเหตุ
ใน
ครับครับครับผม
สมผลเนาะ เอาเหล็กเคียงไปมันจังสมผล เอาบนล่างตัดบนล่างกันเขียนกันบนล่าง บนล่าง บนล่าง บน 1 3 3 1 0 3มันมีแล้วเนาะ3 4 8 9สนใจยังอยากเด็กวิ่งหน้าสบายหน้าเด็กวิ่งใช้หางตัวนี้เลย
จ้ะ
ครับ
วิ่งบน
อันนี้เป็นวิ่งบนเนาะปู
วิ่งบนวิ่งล่างเลย วิ่งบน วิ่ง นี่ส่วนบน 3 0
อ๋อ30เน้น3เนาะปู่
เน้นสาม
วิ่งบนเด้อพี่น้อง
เอาเขียนไว้บนไว้หัวไว้กัน
ค่ะ
บอกไว้ใหม่กันบน
บอบน
บาดนี้ แต่ว่าเลขจับคู่นี่จะให้บนล่างร่วมกันเลยดิ เลขวิ่งล่างสิขัดลงมาอีกตั้งหากเป็นคู่ของมันได้เข้าใจว่าแต่ว่าจับคู่นี่จับร่วมกันไปเลยแต่ว่าสิตัดบนตัดล่างไว้ตัวเน้นอยู่เด้อ
ค่ะ
ครับ
เข้าใจเด้อ
โอ้ค่ะ ค่ะเอา
คือว่าเริ่มตัดคือตั้งเถี่ยวก้อนนั่นละ
ครับ
เริ่มสิตัดแล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าหังมาท่านตัดอีหลี
ครับ
ยังเป็นห่วงพี่ห่วงยังเป็นห่วง หักพี่เสียดายน้องอยู่นั่นน่ะ
ครับ
อืมค่ะ
มัน
อืม
เลขกลุ่มนี้มันยังเข้ามา โคจรได้อยู่นั่นน่ะมัน
ค่ะ
ให้ได้เบิ่งไปเห็นบ่ฮะที่เฮามาตัดแล้ว
ครับ
บัดหาเทียมันมาออกซุมนี้คันสิว่าเอาเลขตัวนั้นคือว่าตัวว่ามันแตกมาแม่นคือบ่เห็นนั่นน่ะแม่นบ่ท่าน
ครับ
ค่ะ
ให้เบิ่งให้ฮู้
แม่นครับ
ที่ว่าข่อยคือบ่เห็นเลขตัวนั้นเนี่ยมาตัวกันสิว่าได้แม่นบ่
ค่ะ
ครับ
มานี่ก็
ต้องเบิ่งทุกคลิปเนาะปู่เนาะ
ต้องเบิ่งทุกคลิป
ต้องติดตามตลอด
ถ้าบ่ทันตัด คันว่าท่านก็ตัดให้เลยก็ได้แต่ว่ามันถึงจักสิมาบ่มามันบ่ได้เบิ่งตัวอื่นแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
ต้องให้เบิ่งหลายๆให้มันเบิ่งตัวอื่นนำ บ่แม่นสิเบิ่งแต่เลขตัวตัดแม่นบ่ว่าท่าน
ค่ะ
เอาจับคู่ 04 08 08 90นี่ไงพาหลานไปลกกาไป
โอ้ย
ยายพาหลานไปลกกาไป
บ่ได้ปู่
เอาคือเห็นหน้าแค่ผับๆอยู่มันกาบ่พ่อดำเนาะไทยตรงหน้าคือไทยตรงหน้าผู้อื่น
ไทยปู่น่าจะคลองแล้วค่ะ
น่าจะพองครับ
30
กล้าหัวตะไวปุ๋ยมาปูได้ 2-3มื้อ
นั่น หัวใหญ่มันอ่อนเขาก็เรียกมันดำมัน
ครับมันอ่อนแล้ว
คือพักของเห็บนี่ดิ
เขาวิเตียตัวปู
ข้อตกแอแต่ลงแล้วดิ
มันไปเขาวิเตีย
3 1 4 1 4เดี๋ยวนี้มันยังหลายมันสิตัด3คู่4คู่ไปก่อนแมันว่า
ครับ
บัดสุดท้ายโค้งสุดท้ายมันยังสิเหลือ2คู่เด็ด
อืม
คือหมวด07กับ แต่ว่าฟันไว้คือเก่านั่นละ
สามตัวปู่เขียนสามตัวลืม
3ตัว3ตัวนี่เคยชนะมันมาแล้วชุดนี้
ครับ
วันนี้ด้วย
เคยแตกมาแล้ว
เคยแตกมาแล้ว
โอ้สมชื่อว่าสุดตัดคัดเน้นดีๆตัวนี้ปู
เรียนหน่อยๆเขียนเนาะปู่
6 30พยายามสิให้มันเหลือหน่อยที่สุดแต่ละงวดต่อไปนี้
ให้มันถูกใจ FC เนาะ
ให้มันถือใจ FC
ครับ
แต่ว่ารอบแรกที่ปล่อยไปสิหลายๆแน่ให้พ่อให้ได้เบิ่งกันแม่นว่า
ครับผู้เพิ่นอยากได้
ค่ะ
พ่อได้จับ
ชุดเต็มก็มีหั่นล่ะปู่
ผู้จะได้ชุดเต็มก็มีมันเรียกร้องมาหลายคนบ่คือกัน
ครับ
ผู้ลางคนก็ว่า40ตัวก็สู้มันว่าเว้ามาหา
แม่น
แม่น
ได้ยิน
ครับแม่นอีหลี
จะ40ตัวก็ยังสู้ได้กำไรหน่อยก็เอานั่นน่ะว่าจะถือ
ครับมันก็
ผู้ลาง
ค่ะ
ถืออีหลีเนาะปู่มันก็บ่หลุดอีหลี
คนคิดจังซั่นมันถืออีหลี ประกันได้คันจังซั่นกันมักจังซั่น
คันชุดเต็ม
สุดเตรียมมันถืออีหลี
แต่ว่าผู้ใดว่าบ่มีงบซื้อดอกหลายโพดก็ท่าตัวเน้นเนาะปู่เนาะ
ถ้าตัวแน่ถ้าตัวตัดเอา
ถ้าโค้งสุดท้ายเนาะปู่
ถ้าโค้งสุดท้ายเอา สั้นๆเลยนั่นน่ะ
ครับ
ท้ายสั้นๆเลย
ครับอันนี้ก็ถือว่าชุดตัดคัดเน้นคักแล้วนี่
คัดเน้น
ก็ยังสิมีเน้นอีกกว่านี้แม่นบ่ปู่
โค้งสุดท้ายอาจจะมี3ตัวเพิ่มเข้าไปอีก
นั่น
แต่
อ๋อ
รอติดตามครับ FC
ว่ายังมาทันหาบ่ทันพออยู่เดี๋ยวนี้ หาเลข3ตัวนี่ อ่านตัวนี้เคย ชนะลกมาแล้วนี่
อืม
ครับ
ตัวนี้เพิ่งจับของใหม่ เป็นร่อง
ค่ะ
อืม
มันจะออก มันคือจังเสี่ยวก่อน สุดเต็งตดบ่ได้ให้สบาไป807คักๆเลยแต่
แตกมันบ่ปู่โอ
แตกเลย
้
แต่ว่าสบาบ่ได้เห็นบ่ได้ลงสุดเต็งตด
วิ่งล่างบ่มีบ่ปู่
นะเดี๋ยว
วิ่งล่าง
วิ่งล่างบ่มีบ่
วิ่งล่างมันวิ่งล่างเนาะ
ครับ
อันวิ่งล่างมัน
ขีดเน้นก่อนแปลบ่
ออกสีแดงเนาะ
ครับ
สีแดงเดี๋ยวจังเน้นเอาวิ่งล่างก็สีเอาไว้พี่
ครับ
โอ้เอา
มันวิ่งมันปั่นส่วนไปส่วนมันอยู่
ครับ
แต่ว่ามันจับร่วมกันแล้วละ
ปั่นพูดแล้วพี่น้องปั่นพูด
ปั่นผลแล้ว
ชุดตัดคัดเน้น
วิ่ง 0ล่อง8งวดที่แล้วมันออก07มันต้องออก08เที่ยวต่อไป
โอ้ย
เน้น 0
จังซั่นบ่ปู่
ครับ
เน้นศูนย์โอ้ศูนย์ก็สิเดินดีแท้ปู่
เดินดีถ้าลบได้กับทุกสำนักเลย
โอ้ประกันศูนย์บ่ปู่
ไผว่าศูนย์ ไผว่าศูนย์มาลบกัน
โอ้เอา
โอ้ไผว่าศูนย์บ่มามาลบกันกับปู่10เด้อ
ฟันเหล็กมาลบกันเลย
น่ะ
ไผว่าบ่มา
ประกันเล่นเนาะปู่ขวดเนี่ย
ประกัน เลข ตัวเน้น มีตัวเน้นตัวร่องเด้อ เรียก ตัวเน้นตัวร่อง บานนี้ตัวเน้น ตัวเน้น ตัว นี่ ตัวฟันเนี่ยนะอันนี้ ตัวร่องตัวร่อง ร่องทั้งหมดนั่นแหละ
ครับ
เป็นตัวร่องฟันขาดเพราะท่านใดเป็นตัวร่อง
ครับ
ร่องไปเลย เก็บก่อนเอาบาทนี้ อันตัวนี้ฟันลางด้านนี้ได้เน้นลางเลยตัวนี้
08เน้นล่าง
เน้นลาง
อืม
ให้ดาวอ้อมไปเลยดาว
ห้าดาวเลยบ่ปู่
เห็นว่าฟัน07 5ดาว
08ครับ ปู่เน้นล่างครับ 5 ดาวเลยครับ
เน้นบน
30นี่บนบ่ปู่
บน
โอ้หาดาวคือกัน
5 ดาว
5ดาวคือกัน
ครับเอาพี่น้องเฮา FC นะครับ
งวดที่แล้ว30คนแลนน้ำมันมันว่ามันสิหักหลังคือจังเก่าสองปูว่าตามเห็นบ่
ครับ
แม่นบ่ปู
มันสิมางวดนี้เห็นบ่
ปูมา
เรียกเราบ่คะนี่
แล้ว
เอาสู้ FC เฮาเบิ่งบัด
โอ้เอา
เอาเขียนโลโก้กันมา
อ้าวโลโก้
มันบ่มีโลโก้ต้องมี
โอ
โอ้
โลโก้มัน้จังดังมันจังดัง
ครับ แม่นครับ
ชนจังหูจัก
อ้าว
เดี๋ยวคนจะว่ามันปูหยังน้อ
ปูว่าลงโลโก้ก่อนว่าซั่นครับ FC
ลงโลโก้ไว้ก่อน มันจังศักดิ์สิทธิ์
พี่เด็กปู
บ่
เอาอีก
โอ้เอาอีกบ่
เอาปูเอาอีกเป็นเส้นไล่เส้นของปูไหม
บ่โอ
นี่ลายเส้นของปู
้
ปู ต้องเป็นไล่เส้นนี่โลโก้เจ้าของเองตั้งหาก สบาเขียนมันคนละตัว
แม่น
นี่ครับพอ
มันงามกว่ากัน
โอ้เอา
กับลายมือปู
งามปูว่า
เอา
ของสบางามกว่าเลยอยากอายกัน
ชุดตัด
โลโก้เจ้าของ
คัดเน้น
คัดเน้นครับ 1 กรกฎาคม 65 ครับ ของปู่10
วิ่งบนนะคะ3กับ0นะคะฟันไปที่3นะคะเนาะแล้วก็จุด2ตัวนะคะมี04 08 90 30 18 14นะคะ
ศูนย์นี่ บอก สำนักใดก็ได้ศูนย์นี่หาครูศกอยู่พอได้เก่งโตมาเอามาประกอบกันเลย
ค่ะ
ครับ
ศูนย์นี่ยืนขึ้นยืนท่าซิ่งทุกสำนัก
โอ้เอาท้าซิ่งแล้วพี่น้อง
ยืนท่าซิ่งเลย
ท้าพิสูจน์ด้วยเนาะปูเนาะ
ท่าพิสูจน์
ครับ
ไผว่าศูนย์มา
กากา 08นี่เป็นล่างเด้อพี่น้องเด้อ30นี่บนนะคะตัวฟันเน้นคือ30บน08นี่ฟันเน้นล่างนะคะเนาะพิจารณาเบิ่ง เลข3ตัวมี630 830นะคะเนาะแคปหน้าจอไว้นะคะ
ครับสำหรับสายวิ่งสายแล่น นะครับลาง ปูเน้นไปที่08นักศูนย์เด้อพี่น้องสายวิ่งสายแล่นอันนี้เฉพาะลางเด้อครับ08 0 กับ 8ครับบน
บน บอกแน่นี่ สามตัวฟันนั่นล่ะ
3 กับ0ปูเน้นไปที่3นะครับพี่น้องสายวิ่งสายแล่นเฮา
บนวิ่ง
เน้นที่3
คือเห็นว่าเที่ยวก่อน
เอาค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณปูเด้อค่ะที่แบ่งปันแนวทางให้แฟน
ครับ
บนดีๆพากัน
คลับทางช่องนะคะ
ครับ
จัดให้มันได้
ค่ะ
จามเฮากำลังแม่นเนาะ
ครับ
ค่ะปู
ครับ
ค่ะสาธุค่ะ
มันกำลังเริ่มแม่นไปเรื่อยๆแล้ว
สาธุครับ
สาธุครับ
มันมามันแตกคักขึ้น
เอาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่รับชมรับฟังแนวทางกับปูนะคะไปเทียนเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชุดตัดคัดเน้นนะคะของปูนะคะเนาะกะคอนลงมาพี่น้องไก่สิเหลียโค้งสุดท้ายแล้วนะคะเนาะพี่น้องลองพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะอาจโค้งสุดท้ายปูอาจสิฟันนะคะบนตัวเดียวล่างตัวเดียวก็ได้นะคะจังใดก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้สิได้บ่พลาดข่าวสารจากทางช่องนะคะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะก็ให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ